นายนิกรเดชพลางกูร อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เปิดเผยว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลได้รับแจ้งจากผู้แทนของรัฐบาลอิสราเอลว่านายณัฐพงษ์ปินตาตัวประกันชาวไทยรายล่าสุดได้เสียชีวิตแล้วโดยนายณัฐพงษ์เป็นตัวประกันชาวไทยหนึ่งในสามรายที่ยังอยู่ในฉนวนกาซาขณะที่ตัวประกันไทยอีกสองรายได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่จนถึงขณะนี้ฝ่ายอิสราเอลยังไม่พบร่างของทั้งสองรายนายนิกรเดชกล่าวอีกว่าเมื่อคืนวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาอิสราเอลได้ปฏิบัติการพิเศษเพื่อกู้ร่างของนายณัฐพงษ์ออกจากพื้นที่กาซาจากข้อมูลข่าวกรองที่พบ จากนั้นได้นำร่างของนายณัฐพงษ์ไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในกรุงเทลอาวีฟซึ่งผลตรวจยืนยันว่าเป็นร่างของนายณัฐพงษ์ทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตได้โทรศัพท์แจ้งครอบครัวของนายณัฐพงษ์ให้ได้รับทราบแล้วอีกทั้งจะดำเนินการร่วมกับฝ่ายอิสราเอลในการนำส่งร่างกลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุดตามความประสงค์ของครอบครัวของนายณัฐพงษ์